ครับสวัสดีครับ สวัสดี
ครับผมพี่
เอาสายบุญเป็นไงบ้าง
โอ้ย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 พี่อนุวัฒน์อ่ะ
เนี่ยอยู่นี่
พี่อนุวัฒน์
พี่นวัดอบผิวอยู่
ฮะ อบผิว
อบ ใช่
อ๋อ เดี๋ยวผมเอาข้าวมันไก่ มาส่ง
อ๋อ
เว้นระยะห่างหน่อยเนี้ยนึงนะครับเดี๋ยวไป
ลืมใส่แมสมาโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปิดปากก่อนขออภัยนะแต่ว่าอยู่ไกลกันขนาดนี้คงไม่เป็นไรหรอกลืมข่าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวัสดีครับพี่มานานะครับพี่อนุวัฒน์สวัสดีครับผม
สายบุญเป็นไงบ้างวันนี้ได้ไปหาเห็ดไหม
ไม่ได้ไปหาไม่ได้ไปหา
โอเคแล้วเป็นไงบ้างออเดอร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับผม สวัสดีครับผมวันนี้พี่อนุวัฒน์เอาข้าวมันไก่มาส่งครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
เห็นว่าอยู่บ้านผมไม่เป็นไรนะผมฆ่าเชื้อเรียบร้อย ดูแดดสิ ดูแดดสิครับพี่น้อง
เชื้อไปแล้ว
เชื้อมันไปแล้วนะฮะ
อืม
มันอยู่ที่อุณหภูมิเกือบ40 องศาแล้ววันนี้
อืม
พอดีมี FC ใจดี
ครับ
เอาข้าวมันไก่มาส่งมีข้าวมันไก่กับเย็นตาโฟ
อ๋อ
เขาจัดข้าวมันไก่มาให้เพิ่งไปส่งพี่อ๋อมา
ครับ โอ้ไปไกล
มี FC ใจดีมาส่งข้าวผมก็เลยแวะมา
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
ขอบคุณ
วันที่ 5พี่มานา
ครับ
อีก3 วัน
อีก3 วัน
วันที่ 12
12 วัน
ฮะ
12 วันแล้ว
ใช่
ดีใจกับพี่มานาด้วยนะครับผม
เดี๋ยวก็ได้เป็นล้อแล้ว
เดี๋ยวก็ได้ไปเลาะแล้ว
ครับ
ไปหาเก็บเห็ดไหม
ไปไปไปเดี๋ยวไปด้วยกัน
เดี๋ยวก็มีหาหน่อไม้ก็หาหน่อไม้กันอยู่ตอนนี้
โอ้หน่อไม้ออกแล้วเหรอ
กำลังอินเทรนเลย ฮะ
หน่อไม้มีหน่อไม้วะเหรอ
หน่อไม้เขาไปขุดหน่อไม้กัน
โอ้
ป้าเขาไปขุดหน่อไม้กันอยู่
เออน่าสนใจ
เดี๋ยวพาพี่อนุวัฒน์ไอ้คราวนี้พี่อนุวัฒน์แพลนมาจะอยู่ กี่วัน
อยู่นาน
ยาวหลายเดือนเลย
ก็วางไว้ครับ ก็หลายเดือน
เอาวันนั้นจัดไป
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเรามีไอ้ไต้อึ่ง มีจับอึ่งมี หาหน่อไม้มีหาเห็ด มันมีไอ้ภูที่แบบเขาเรียกนะ เห็ดละโงกแบบหาบมา
อ่า
ภูทางฝั่งนู้นน่ะเดี๋ยวรอฝนตกก่อน
อ๋อเหรอ เออน่าสนใจนะ
ไปหาเห็ดละโงกกันน่ะ
โอ้
เขาบอกว่ามีภูที่เห็ดออกเยอะมาก
เปลี่ยนอาชีพแล้วหาเห็ดขาย
นะครับผม
หาเห็ด
<laughs> ไม่เราทำคอนเทนต์แบบ
เออ
เออ
คนเขาชอบไง
ครับ
อืม
แต่ว่าอ๋อนี่อีกมาใน5 วันแล้ว
ใช่แล้วครับ
แล้วก็คราวนี้อยู่นานเลยทีเนี้ย
ใช่ครับถ้าจะมา20 วันคงไม่คุ้มนะ
<laughs> ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
มา20 วันกักตัว14 วัน
แล้วกับข้าวเป็นไงบ้างอาหารการกินอยู่นี่
ก็โอเคครับ
อ๋อโอเคนะฮะพี่มนาหลับเป็นไงบ้าง
เยี่ยม
ซื้อง่ายนะซื้อง่ายขายคล่อง
ใช่ใช้บริการแม่ผู้ใหญ่
อ๋อใช้บริการแม่ผู้ใหญ่
เดลิเวอรี่มาส่ง
นะฮะ
เดลิเวอรี่มาส่ง
แล้วปักหมุดด้วยนะ
เออ
ปักหมุดขายของด้วยอย่าลืมด้วย นะฮะ
<laughs> นั่นแหละ
แล้วว่างๆก็ขึ้นไปเที่ยวภูเหล็กไฟอ๋อแต้ว
อ่า
อารมณ์วันนี้ทำไมร้อนจังเนาะ
มาร้อนครับวันเมื่อวานนี้ก็ร้อน
วันนี้ร้อน
ลืมใส่แมสนะครับทุกคนขออภัยอย่างสูงแต่ว่าอยู่ห่างเนาะอยู่ห่างอยู่
สงสัย ไม่ความชื้นไม่ได้
อยู่ห่างเขาอยู่
อ๋อถ้าฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วต้องมีความชื้น
นะครับขออภัยรอบหน้าจะถือแมสออกมานะด้วยความเร่งรีบเนาะ
ต้องมีความชื้นพอที่จะแบบว่า ความชื้นสัมผัสต้องอยู่ประมาณเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์น่ะ 60-70% น่ะ
ครับ
ทำให้เชื้อราเดินได้แล้วมันก็ พอเชื้อราเดินในแผ่นดินแล้วมันก็จะเป็นตะปุ่งขึ้นมาอะไรประมาณนี้ เห็นว่า
ต้อง มีฝนความชื้นแล้วมี
เชื้อรามันมีในดินอยู่แล้ว
แล้วจะมีความร้อนของอากาศอีก
ความร้อนคือตอนนี้
เออ
ความร้อนคือตอนนี้
เออ
เชื้อราเดินในดินเยอะแล้ว
เออ
แต่รอให้ฝนตกลงมา
เออ
เพื่อเอาความชื้นไปเลี้ยงไอ้สปอร์เห็ด ให้โผล่ขึ้นมา
เริ่มเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้ว
เอา
ไม่ผมปลูกเห็ดฟางไงผมเคยปลูกเห็ดฟางเลยผมเลยรู้
เอาดิ สายบุญได้ยินข่าวว่าย้ายบ้านย้ายไปอยู่ไหนอะ
อ๋อผมย้ายไปอยู่ยังไม่ย้าย
เห็นรื้อบ้านหมดแล้วนะ
ปลูกบ้านใหม่อยู่ที่ควนบุญ
ไปอยู่ควนบุญนะ
ควนบุญอยู่ข้างๆพี่อ๋อแหละ
อ๋อไปปลูกบ้านอยู่ตรงนั้นเหรอแต่บ้านรื้อมาแล้ว
อยู่ด้วยกัน ใช่ รื้อมาแล้วแต่ยังไม่ทำ
ตอนนี้กำลังทำโครงว่าสิมัน
กำลังทำยังไม่ทำโครงเลยเพิ่งจะไอถอนตะปูเพราะเป็นบ้านเก่า
อ๋อ
ตรงนั้นก็จะไปเป็นเต่างอยแล้วสิ
ก็เป็น เตางอย ใช่
ย้ายข้ามจังหวัดแล้วเนี่ย
ไม่ได้ข้ามเป็นจังหวัดเดียวกัน
เต่างอยมันก็สกลนคร
ผมอยู่สกลเตางอยไอ้กลบุญก็เป็นสกลนคร
อ๋อย้ายจากตรงไหนบ้านอยู่ตรงไหน
ย้ายอยู่โคกศรีอยู่ตรงนี้
อ๋อ
โคกศรีอยู่ตรงนี้นี่เองมันฝั่งเขาฝั่งนี้
อ๋อ
ผมย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เองแต่เป็นสกลนครเหมือนเดิม
อ๋อ
อย่าลืมนะครับพี่ FC นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่อนุวัต01นะครับ Channel นะครับผม
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับนี่ก็มาส่งข้าวส่งน้ำนะครับแล้วก็พี่
มานาสตอรี่
มนานาสตอรี่นะครับผม
แล้วก็สายบุญชาแนล
สายบุญ Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้กัน ครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนครับทุกคนครับขออภัยอย่างสูงแต่เว้นระยะห่างอยู่ไม่ได้ใส่แมสมาก็เลยไม่กล้าแสดงอาการเท่าไหร่เอา ขอบคุณกำลังใจครับจบคลิปนี้ก่อนครับสวัสดีครับ